สำเร็จโนซิ่ง บ่าเดี่ยวจะเร่งจะตี้มาได้ครับ
สัก 2 วันเนี่ย
2-3 วัน หมูหันนี่กะ ป๊าด ลูกค้าโดน จะไปมาเน้อ จะไปมาเน้อ เออ
เดี๋ยวไปฮู้กันเดี๋ยวไปฮู้กันหมดแล้ว
เออ กี่ตั๋ว กี่ตั๋ว
เดี๋ยวก่ะ ไปนักไง
พอกะ แล้วเคี้ยวหนังกรอบยังของมอมเลยเนอะ เออ เคี้ยวกรอบแบบว่ากรอบนอกนุ่มในอะ
ถ้าเปิ้นแพ็คมา มันต้องหื้อโดนลม ถ้าโดนลมมันกรอบ
เคี้ยวกรอบนอกนุ่มในเลย
มันต้องโดนลม ถ้าแพ็คมา ถ้าบ่โดนลม มันจะโยม มันจะโยม
คิงต้องมีสัจจะเหลิง คนต้องมีสัจจะ ผีมีสัจจะนะ คิงบนเปิ้นละ คิงต้องเร่งนะ คิงฮู้ก่อ
บ่ได้บน บ่ได้บน แต่เร่ง
เนาะ มันจะติดก้นฮะ บอกคิงไว้ก่อน
โอ้ แหม มาหันตี้เขาเร่งแคบหมูก้า เออ แคบหมูก้า ตีนไก่ก้าเนี่ย อิด
แคบหมูนี่ต้องประสานเขาปู้น บานเขาปู้น เออ หาเร่งหัวหมูไก่ตลอด คิงไปหาเขาปู้นเถอะ
โหหมู
คนละค่าย
บน
หามันค่ายใหญ่
แคบหมู
หามันค่ายใหญ่ คนละค่ายละ
เออ
วันใดแต๊ก่อ
ก็ประมาณนี้กะ เดี๋ยวถ้ามันสั่งมาหื้อได้
เออ คิงสั่งมาตามออนไลน์มากะ สั่งมากะ สั่งมากะ
เออ สั่งมาเลย
เอาตั๋วใหญ่หน่อยกะ คนหลาย คนหลาย ตั๋วใหญ่
เอาตั๋วได้เลย
เออ
สำหรับเสี่ยเหลิง
เออ น้ำจิ้มครบสูตรจ้ะ น้ำจิ้มครบหมดจ้ะ
จัดเลย จัดเลย
เออ ครบเลย มีจิ้ม มีสองอย่าง มีซีฟู้ดกับจิ้มดำ
เนี่ย นึกออกหรือยัง เจ้า